สวัสดีค่ะผู้ชาย channel ค่ะในมันเกมสกูลามิเตอร์ค่ะวันนี้มันเรามาทำหุ่นยนต์ว่ายน้ำได้ มาเริ่มกันเลย หุ่นยนต์กันน้ำได้ หุ่นยนต์ตัวเปียกหุ่นยนต์ ต้องการหาน้ำแต่หุ่นยนต์ หิว หุ่นยนต์ก็เลยไปสั่งของกิน พอหุ่นยนต์สั่งของกินเสร็จหุ่นยนต์ทุยมาใส่หน้าแม่ค้า แม่ค้าบอกว่าโอ้ยมันโดนหน้าฉันหมดแล้วโอ้ย เขาบอกว่าไอ้ตัวสัตว์ประหลาดโอ้ยมันโดนหน้าฉันหมด เมื่อหุ่นยนต์เข้าเรียนไม่ทัน ครูก็ไม่สอบพอดี แต่หุ่นยนต์นี้เป็นครูสอน นักเรียน นักเรียนคุยกัน กันดูสิดูหน่อย คนทำงานได้เร็วครูสั่งอย่างไงไม่ทำอย่างนั้น แต่ครูก็ไม่ฟัง ก็ไม่ฟังอะไร เอ้ยมันเข้ามาแล้ว อะไร ครูว่าครูไปอยู่ต่างประเทศเอามัน เอ้า ทำไมครูไปอยู่ต่างประเทศแล้ววะเมื่อกี้เราเงียบเพราะว่า เราเมื่อยปะนะคน ตอนนั้นเราเงียบอยากให้ครูออกไปเฉยๆอ่ะครูมาทำไมครูหายไปไหนอะ อ๋อครูจดไว้ตรงนี้ครูหุ่นยนต์นี่นะ เนี่ยรีบเขียนเลยรีบนั้นได้แล้ว ครูก็ไม่รู้ว่าวิชาไหน คือวิชาอะไร ครูก็ไม่รู้ เรียนจีนเสร็จและอังกฤษ จีนเสร็จแล้วก็อังกฤษเชื่อฟังครูด้วย นี่แน่นี่แน่ ครูให้จดตามนี้ ให้เยอะถึงเลยนะ เฮ้ยครูขี้เกียจสอนนักเรียนแล้ว ครูจะไม่ได้แก้นักเรียน เผื่อนักเรียนจะชอบชอบ ไปดิ ไปกันเลิก จะใกล้ถึงโรงเรียนแล้ว ถึงแล้ว นักเรียนอาจจะชอบชอบชอบ แน่ เออแล้วครูว่า ครูจะอยากจะแกล้งอะไรฉัน เออมันต้องแบบนี้สิ นักเรียนจะเล่น กันได้ คน ได้ผมบอก แอบครูขี้เกียจสอนนักเรียนและนักเรียนหายตัวไปช่าง ครูโมโหมาก ครูก็เลยขาดแคลน นักเรียน นักเรียน นั้น จะลั่นไปครับ เมื่อนักเรียนจะลั่นเข้าไป นักเรียนก็เจอลูกครู แต่ ที่นี่มันดูเละซะเหลือเกินและทำไมมันเป็น เมื่อเรียนไม่เห็นครู แต่นักเรียน ไม่เห็นครู นักเรียนนั้น ตามหาครูทั่ว เจอเลยนั้น แล้วก็เจอครู เด็กก็ไม่ได้สนใจอะไร เด็ก ก็ทำตามปกติ แต่เด็ก ไม่รู้ แต่เด็กออกไปจากโรงเรียน ผมก็นึกถึงเด็กคนนั้น ว่าทำงานเสร็จยังเด็กๆครูบอกว่าครูหุ่นยนต์เนี่ยรอมาตั้งหลายชั่วโมงเลยนะ หุ่นยนต์เนี่ยรีบเล่นตัวเองให้ขึ้นไปถึงฝันได้ แต่ครูหุ่นยนต์ก็ไปไม่ได้เพราะครูหุ่น ตัวเล็ก แต่เด็กๆก็ตัวเล็กกว่าผู้ครู แต่เด็กๆตัวเล็ก ตัว เล็กเล็ก อาจจะอ่านหนังสือ ไม่ได้แหละ เมื่อครูบอกว่าชีวิตนี้มันใช้ในตัวเล็ก โอ้นักเรียนขึ้นไปก่อนแล้วครูก็ขึ้นไปตามเด็ก โอ้ และครูก็ขึ้นไปตามเด็ก แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือคือ เด็กขึ้นไปห้องอะไรก็ แต่มันจะใกล้ถึงแล้วเมื่อเด็กจะเลี้ยวโซเข้าไป แต่ครูก็ครูหุ่นยนต์ ก็ตามใจเด็กๆก็ไม่ได้ เมื่อครูหุ่นยนต์เนี่ย ว่าเด็กๆเนี่ยมารับประทานข้าว อร่อย ครูเนี่ยก็ ไม่พอใจแล้วก็ไปชดครู เพื่อนหน้านี้ ก็ชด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  เดี๋ยวก็ไม่ทัน ครูก็ชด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  ครูชดไปมาแต่ก็ไม่รอด ครูเลยหนีออกจากนี่ไปแต่นักเรียนไม่เห็นครู ครูก็เลยรีบแอบ แล้วก็รีบออกไป กว่านักเรียนจะเห็นครู และนักเรียนก็ได้เจอครู ครูตัวเล็กก็ไม่เห็น ครูเลย ครูสอนภาษาอังกฤษ นักเรียน ครูที่ตัวเล็กน่าจะเห็น ครูอังกฤษน่าจะมาแล้วล่ะ ครูก็เลยรีบเข้าไปในห้อง แต่ก็เจอครู ตัวเล็กสอนนักเรียนอยู่ ครูก็เขียนภาษาอังกฤษ เลยโอ้ แปดนาทีแล้วเราจะจบคลิป แล้วนะคะใครชอบคลิปนี้คะ ลืมกดไลค์กดติดตามไม่พลาดคลิปใหม่ทอด Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับบ๊ายบายทุกคนเจอกันนะบาย